ต่อไปจะพูดถึงเรื่องของ flexibility training ประเภทสุดท้ายแล้วนะคะ ประเภทที่ 3 ชื่อของมันคือ PNF นะคะ สิ่งที่ต้องจำก็คือ PNF เนี่ยมัน stands for อะไร มันย่อมาจากคำว่าอะไร อันนี้ต้องท่องนะ โอเค P ย่อมาจาก proprioceptive นะคะ proprioceptive ต่อไป N ย่อมาจาก neuromuscular นะคะ และ F คือ facilitation นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูความหมายกันว่ามันแปลว่าอะไรเนาะ โอเค แต่เท่าที่ดูเนี่ยสังเกตดูนะคะ แน่นอนก็คือมันจะเป็นลักษณะของการ stretch แบบมีคนช่วย เขาเรียกว่าเป็น passive flexibility training ประเภทหนึ่งนั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูกัน The advanced form of passive stretching often used in rehabilitation programs with a partner to help. Muscle will be stretched or contracted isometrically to the full range of movement for 6 to 10 seconds. If you feel pain, that means you may stretch too far. After holding still, relax the muscle. This will help you to stretch even greater range later. But this technique must be performed with care. โอเคครูขอแก้หน่อยเนาะ เทคนิคพิมพ์ผิดนะคะ technique เนาะ โอเค ยาวมากเลยนะคะ แต่ว่าคำศัพท์เนี่ยก็มีคำหลายคำที่เราเรียนรู้มาแล้ว แล้วก็หลายคำที่อาจจะยากนะคะ เรามาดูคำศัพท์กันก่อนดีกว่านะ เริ่มจากคำแรกเลยค่ะ คำนี้พูดตามครูเนาะ advanced advanced นะคะ จริงๆ อ่านว่า advanced ก็ได้นะ แล้วแต่คนชอบเลย advanced หรือ advanced เนี่ยแปลว่าขั้นสูงนะคะ ถัดไปคำนี้ค่ะ proprioceptive พูดอีกทีนะ proprioceptive นะคะ แปลว่าการรับรู้ทางการเคลื่อนไหวนะคะ คำนี้มันค่อนข้างเป็นคำศัพท์เทคนิคหน่อยหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องท่องนะคะ คำต่อไปนะคะ neuromuscular neuromuscular นะคะ แปลว่าเกี่ยวกับประสาทกล้ามเนื้อ อ่ะ มีคำว่า muscular เนาะ แปลว่ากล้ามเนื้อ ส่วนคำว่า neuro เนี่ย แปลว่าเส้นประสาทนะคะ ต่อไป facilitation facilitation นะคะ แปลว่าการช่วยเหลือหรือว่าทำให้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแปลง่ายๆว่าไอ้ PNF เนี่ยคือการช่วยเหลือให้เส้นประสาทเนี่ยเส้นประสาทการรับรู้ทางการเคลื่อนไหวเนี่ยกลับมาใช้งานได้มากขึ้นนะ ต่อไปนะคะฟังแล้วพูดตามครูนะ rehabilitation rehabilitation นะคะ แปลว่าการฟื้นฟูร่างกายนะคะ บางทีเนี่ยเขาจะเรียกคำนี้สั้นๆว่า rehab ก็ได้นะ เรียกสั้นๆ rehab ย่อมาจากคำนี้นะคะ ต่อไปค่ะ contract contract นะคะ แปลว่าหดเกร็งนะคะ ก็คือลักษณะของกล้ามเนื้อมันมีการหดเกร็งเวลาเคลื่อนไหวนั่นเองนะคะ ต่อไปคำนี้ค่ะ isometrically Isometrically นะคะคำนี้แปลว่ายืดแบบเส้นตรง หรือมีแรงตึงที่เท่ากันนะคะ ก็คือกล้ามเนื้อของคนเราเนี่ยมันยืดมันหดได้ แต่ถ้าเกิดยืดในลักษณะ isometrically คือมันไม่มีกล้ามเนื้อเส้นไหนเลยที่ยืดออกไปหรือหดไปมันคือมันตึงเท่ากันประมาณนี้เนาะ ต่อไปค่ะ pain pain นะคะ แปลว่าเจ็บปวดนะคะ mean mean แปลว่าหมายความว่านั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ greater greater นะคะ แปลว่ากว้างใหญ่กว่า หรือใหญ่กว่าประมาณนี้นะ สุดท้ายค่ะ technique technique นะคะ ก็แปลว่าเทคนิคนั่นเองนะคำศัพท์เหมือนกันเลยนะคะ โอเค เอาละแสดงว่าลักษณะนี้ก็คือเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับการยืดเส้นนะคะ เพื่อที่จะช่วยฟื้นฟูร่างกายนั่นเองนะมาดูกัน มันเป็น advanced form ก็คือมันเป็นรูปแบบขั้นสูงนะคะ of passive stretching ของการทำยืดเส้นแบบมีตัวช่วยมีคนช่วยนั่นเองนะ often used in often แปลว่ามักจะนะคะ มักจะใช้ในเวลาที่เรา rehabilitation programs ก็คือโปรแกรมที่เอาไว้ฟื้นฟูร่างกายใช่ไหม with a partner to help ก็จะต้องมีเพื่อนช่วยใช่ไหมคะ muscle will be stretched or contracted isometrically นะกล้ามเนื้อนะคะจะต้องถูก stretch ก็คือถูกยืดใช่ไหมแล้วก็ contract ก็แปลว่าอะไรหดเกร็งนะมันจะต้องถูกทำให้ยืดหรือหดเกร็ง isometrically ก็คือให้มันตึงเท่ากันนะ to the full range of movement ก็คือไปให้สุดเลยนะคะ for 10 to no เอาใหม่ for 6 to 10 seconds ตัวทีประมาณ 6 ถึง 10 วินะคะยกตัวอย่างเช่นคนนี้เนี่ยขาซ้ายบาดเจ็บใช่ไหมคะ ก็จะต้องมีคนช่วยยืดยืดไปจนสุดประมาณนี้เขาก็จะรู้สึกเจ็บใช่ไหมแต่พอเขารู้สึกนับ6ถึง10 ประมาณนี้เอานับ1ถึง10 ประมาณนี้อ่ะพูดผิดอีกแล้ว ก็คลายแล้วก็ยืดใหม่ประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นวิธีการช่วยเหลือนั่นเอง If you feel pain ถ้าคุณรู้สึกเจ็บนะคะ that means นั่นหมายความว่า you may stretch too far คุณอาจจะยืดมากเกินไปหน่อยนะ far จริงๆ มันแปลว่าไกลเนาะ คือระยะนะเราก็บอกว่ามันไกลหรือมันใกล้นั่นเอง แต่จริงๆ ก็ถือซะว่าคุณอาจจะยืดมากเกินไปอย่างนี้เนาะ After holding still หลังจากที่ยืดเขาเรียกอะไรยืดเส้นค้างไว้นะคะ relax the muscle ก็ให้ relax ก็คือให้เอากลับมาที่เดิมผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ This will help you to stretch even greater range later นะคะ ก็คือวิธีนี้จะช่วยให้เราเนี่ย stretch ก็คือยืดเส้นกลับมาได้ greater range ก็คือสามารถยืดได้กว้างมากกว่าเดิม ไกลมากกว่าเดิมนะคะ But this technique must be performed with care นะคะ แต่ว่าเทคนิคนี้ก็จะต้องกระทำโดยความใส่ใจและระมัดระวังนั่นเองเนาะ ซึ่งสังเกตได้ว่านะคะ การทำเทคนิค PNF เนี่ยมันจะใช้สำหรับคนที่มีอาการบาดเจ็บซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ คนที่บาดเจ็บแล้วก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างถนัดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการทำกายภาพบำบัดนั่นเอง เพราะฉะนั้น PNF เนี่ยก็คือการทำกายภาพบำบัดนะคะสำหรับคนที่มีอาการบาดเจ็บด้านกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ